สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงเย็นนะครับ หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ หลายๆท่าน ก็น่าจะทราบผลรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งวดนี้ หลายๆท่านก็ผิดหวังกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เลขท้าย3ตัวบนเนี่ยมันออกเลขเดิมนะครับ ผิดแค่หลักร้อยนะครับ 2 6 4 8 7 2นะครับ เลขท้าย2ตัวล่าง 03 นะครับ มันเฉียดไปแต้มเดียวนะครับสำหรับเลขท้าย2ตัวล่าง ส่วนเลขท้าย2ตัวบนออกเลขเดิมนะครับ งวดก่อน 272 งวดนี้ 872 นะครับ ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องยากนะครับ ที่หลายๆท่านจะถูกรางวัลนะครับ เลขท้าย2ตัวล่าง 03 ก็อาจจะมีหลายท่านที่ถูกอยู่นะครับ แต่ 72 นี่ มีน้อยมากนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับ ก่อนจะไปดูว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ แนวทางย่อมมีถูกมีผิดนะครับผม เราไม่สามารถไปรู้ล่วงหน้านะครับ ว่ากองสลากเขาจะออกเลขอะไรนะครับ ได้แต่คาดการณ์กันอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็เลือกสูตรที่ตัวเองชอบนะครับ เอาไปซื้อสลากนะครับ ผลสุดท้ายงวดนี้ก็ไปไม่ถูกทางนะครับ ในชุดสรุปของผมเนี่ยนะครับ เด่นบนนี่ผมก็ เลือกผิดนะครับ เด่นบนนี่ตอนแรกก็จะเอา 6 7 ก็ลังเลอยู่ 5 6 6 7 นี่นะครับ สุดท้ายก็มาเอา 5 6 ก็ไม่ถูกนะครับ เลข 7 มันเป็นเลขที่มานะครับ ตัวเดิมหลักเดิมนะครับ หลักหน่วยก็ตัวเดิมนะครับ ก็คือ 2 งวดก่อน 272 งวดนี้มัน 8 872 นะครับ ก็ไม่มีนะ หลักร้อยก็ ไปชอบเลข 4 นะครับ เลข 8 ไม่เอานะครับ เพราะว่าเลข 8 มันเป็นเลขตัวเดียว นะครับ หลักร้อยงวดนี้มันเป็นเลขคู่นะครับ นี่ตอนที่เด่นบนผมก็ลงให้ดูอยู่เนาะ วิ่งบนง่ายๆนะครับ อุตส่าห์เรียงหลักร้อย 3 4 นะครับ ผมก็คือหมายตาเลข 4 ไว้ แต่เลือกผิด หลักร้อยกลายเป็นเลข 8 ตัวนี้นะครับ นี่ เลข 8 ผมก็เอาไปไว้ที่หลักหน่วยนะครับ นึกว่ามันน่าจะอยู่หลักหน่วย ผลสุดท้ายคือเลข 2 ตัวนี้เนี่ยวงไว้นี่นะครับ 72 นะครับ ตัวเดิมนะครับ มันก็เลยทำให้ถูกยากนิดนึงนะครับ หลัก 10 ผมวางถูกอยู่ 6 7 5 6 7 แต่เป็นเลข 7 นะ ผมก็ตัดทิ้งไปเนาะ เพราะว่า งวดก่อนเพิ่งจะออก 72 ไปนะครับ งวดนี้ก็เอ๊ะมันไม่น่าจะออกตัวเดิม ก็เลยไปเอา 56 นะครับ ผลสุดท้ายก็เลือกผิดนะครับ ออกเลขเดิมเลข 7 เนาะ นี่หลักหน่วยเลข 2 0 2 3 หลัก10ก็เลข7ตัวนี้นะครับ สูตรที่ลงให้ก็ เข้าหมดนะครับแต่เรียงตำแหน่งไม่ถูกนะครับ เรียงตำแหน่งไม่ถูก นี่ ที่เป็นสูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับ สูตรนี้ก็เข้าเนาะเด่นล่างนี่ก็เข้าแต่เลข3นะครับเข้าแต่เลข3คือ7กับ3เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างเด่นนะ7มี7มี9มี3นะครับ แต่เลข3เนี่ยมันเด่นอยู่ที่หลักหน่วยนะผมก็จะเน้นเลข3ไว้ที่หลักหน่วย แต่หลัก10นี่มันค่อนข้างยากนะครับหลัก10นี่ค่อนข้างยากในงวดที่ผ่านมานี่ถ้าใครเน้นหลักหน่วยเลข3นี่น่าจะถูกนะครับเพราะว่าหลักหน่วยนี่มัน ไม่มีตัวแข่งเลยนะครับหลักหน่วยนี่เลข3ตัวเดียวเลยนะครับแต่หลัก10นี่มันมีหลายตัวนะครับเลือกไม่ถูกสุดท้ายก็เลือกไม่ถูกนะครับ แต่ใน ชุดมาครบ2ตัวล่าง นะครับ ทำชน3ไว้อยู่ จะมี 93 03 73 23 แล้วก็ 33 ที่ทำชนตัวมันเองไว้นี่นะครับผลสุดท้ายมันออก 03 ตัวนี้นี่นะครับเข้า 03 ตัวนี้ คือตัวที่มานะครับคือตัวที่มา 03 ตัวนี้นี่เป็นสูตรมาครบ2ตัวล่างสูตรที่1นี้มาครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอให้ดูสูตรนี้นิดนึง สูตรนี้น่าจะอยู่ เล่มนี้เดี๋ยว สูตรที่มี3ตัวนี้ถือว่าสุดยอดนะครับผมแต่ เลือกไม่ถูกนะครับเลือกไม่ถูก ตัวเลขก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เจอละ โค้งสุดท้ายเนี่ยมาครบ2ตัวล่างนี่ครับ สูตรแรกใน903นะครับ903นี่ก็คือตัวนี้เลยไหมครับ903มาทั้ง0มาทั้ง3นะครับแต่สูตรที่2มันจะได้723มันก็จะเข้าเลข3ตัวเดียวนะครับ ที่ผมทำชนไว้ว่า ถ้า3มานะมันจะอยู่ที่หลักหน่วยอุตส่าห์เว้นไว้อีกตัวหนึ่งเผื่อ7เผื่อ9ไม่มานะ0 2ตรงนี้ก็มาจับคู่กันนะครับนี่ผมก็เอา0เอา2มาจับแล้วก็จับตัวมันเองจับเลขเบิ้ล33นะครับนี่มันกลายเป็นว่าสูตรที่1มาทั้ง2ตัวเลยนะ0ทั้ง3นะครับ ส่วนสูตรที่2ก็เข้าแต่เลข3เลขเดียวนะครับ งวดหน้าใครจะเอาสูตรที่1ไปคำนวณก็ได้นะครับ03เลข3ตัวที่ชนนี่มาเลยนะครับนี่ชนตัวเดียว นะครับชนตัวเดียว เลข3ชนเลข3 แต่เราไม่มีคู่จับให้มันนะครับเพราะว่าเราเทียบชน2สูตรนะครับเทียบชน2สูตร มันได้แค่ตัวเดียวนะครับมันได้แค่ตัวเดียว ถ้าดูแค่สูตรที่1สูตรเดียวนี้ก็มีโอกาสถูกนะครับ จะ9 9 3หรือ0 3นี่นะครับได้แน่นอน วิธีการคำนวณนะครับของสูตรนี้ สูตรที่1นะครับ หลักหมื่น บวกกัน2ครั้งบวกร้อยบนบวก10หน้าครั้งที่1นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง บวกงวดใหม่ให้ดูนะครับ ว่าได้เลขอะไรนะครับ ผลรางวัลไว้ที่อื่นเดี๋ยวค่อยบวกแล้วกันนะครับ ผลรางวัลนะครับเดี๋ยวไปดูผลรางวัลก่อนแล้วก็สูตรมาหน่วยบนหน่วยล่างตัวนี้เนี่ยนะครับ สำคัญนะครับตัวนี้มีตัวเดียวเห็นไหมครับ ตัวเดียวมาเฉพาะ หลักหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ นี่ก็เน้น3ไว้3นี่มันอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ถ้า คนที่ เล่นเป็นนะครับก็เอา3ไว้ที่หน่วยบน เอา3ไว้ที่หน่วยล่าง นะครับแค่นั้นถูกแน่นอนนะครับ เพียงแต่เราต้องใส่หลัก10ทุกตัวแค่นั้นเองเนาะอย่างเด่นบนเราก็ตั้งแต่ใส่0ถึง9นะครับ ก็ใส่ตั้งแต่0 3 0 0 3 1 3จนถึง93 2ตัวล่างก็เหมือนกันใส่ตั้งแต่0 3 1 3จนถึง93อย่างละ10ตัวนะครับยังไงก็ต้องถูก1ตัวถ้า3มันมาหลักหน่วยล่างจริงนะครับ มาหลักหน่วยนะ นี่นะครับ3ก็เข้าที่หลักหน่วย นี่นะครับเป็นสูตรหน่วยบนกับหน่วยล่างงวดนี้เข้าที่หน่วยล่างนะครับผลรางวัลออก8 872นะครับแล้วก็03นี่นะครับ เลข3เข้าที่หน่วยล่างนี่นะครับ สูตรมันก็ถือว่าแม่นนะครับ มีตัวเดียววิธีการคำนวณตามนี้เลยนะครับใครชอบเนาะ ในงวดที่ผ่านมานี่ เลข3นี่ชนที่หน่วยล่างค่อนข้างเยอะนะครับแม้แต่วิ่งล่างชน2สูตรสถิติ20งวดนี้ก็เด่น3เห็นไหมครับ มันเด่นอยู่ที่เลข3มันเด่นอยู่ที่เลข3นี่เลข3เลข3นะผลออก03เลข3มันมานะครับเลข3มันมา เพียงแต่หาหลัก10ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ สูตรนี้ก็สถิติ20งวดนะครับวิธีคำนวณก็ตามนี้เลยนะครับวิ่งล่างชน2สูตร สถิติ20งวดนะครับ ส่วน หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง ที่ผมทำเทียบชนไว้นะครับ ก็ถือว่ามานะครับ นี่ อันนี้ที่ทำตั้งแต่งวดก่อนโค้งสุดท้ายหน่วยล่างนะครับ งวดก่อนสูตรนี้นี่เข้าที่เลข9นะครับถ้าใครตามสูตรนี้ ได้แน่นอนนะครับ งวดก่อนชนเลข9ตัวเดียว แล้วก็มา09งวดนี้ชนที่เลข3ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มาออก03งวดก่อนเพิ่งจะ09งวดนี้03ตัวเดิมนะผมก็ไม่ได้ไปมองเลข0เลยงวดนี้นะครับ มองแต่เลข5เลข7เลข9เลขอื่นไม่ได้คิดว่าเลข0ตัวเดิมจะมาอีกนะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเลขที่เราไม่ชอบ มันก็อาจจะมาอีกนะครับ นี่ก็เข้าอีกนะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ก็ตามนี้นะครับ สูตรนี้กับสูตรที่ลงฟันธงโค้งสุดท้าย กับฟันธงหน่วยล่างนะเป็นสูตรเดียวกันนะครับ พอดีผมก็มาลง2รอบ ฟันธงหน่วยล่าง ฟันธงหน่วยล่างก็จะชนอยู่ที่3เหมือนกันนะครับ370กับ193ก็สูตรเดียวกันนะครับ370กับ193ก็ชน3ชน3อันนี้ผมขยายขึ้นตัวใหญ่หน่อยนะครับ เลข3ก็มาที่หน่วยล่างนะครับก็ได้03เลข3เลข3เข้านะครับ สูตรนี้งวดหน้าก็ตามต่อนะครับสูตรนี้ วิธีคำนวณตามนี้เลยนะครับวิธีคำนวณดูตามนี้ได้เลย ส่วน2ตัวล่างชุดเดียวนะครับก็ถือว่า แม่นนะครับแต่แม่นแค่หลักเดียวนะครับแม่นเฉพาะหลักหน่วยนะครับ หลัก10ไม่ถูกนะครับ2ตัวล่างชุดเดียว ผมจะลงให้ทั้งหมด2ชุดนะครับ ลงให้ก็คือ73นะครับแต่ผลรางวัลออก03นะครับผลรางวัลมันออก03เข้าเฉพาะหลักหน่วยครับ หลัก10ผิดนะครับหลัก10ผิด หลักหน่วยล่างเดินต่อ2ตัวล่างชุดเดียวเนี่ยผมลงให้ทั้งหมด2ชุดนะครับจะมี73กับ93นะครับ สูตรที่ได้93นะครับ 2ตัวล่างชุดเดียวตรงๆในชุดที่2จะคำนวณได้93นะครับ93ก็เข้าที่ เลข3ตัวเดียวนะครับ03หลักหน่วยนะครับวิธีการคำนวณ ทั้ง2สูตรคนละอย่างนะครับ สูตรในชุดที่2นะครับหลักหน่วยล่างจะใช้หลักพันใช่ไหมครับ หลักพันบวก10บน10ล่างแต่ ในสูตรที่1 2ตัวล่างหลักหน่วยตัวเดียว หลักหน่วยตัวเดียวจะใช้หลักแสนคูณ2นะครับบวกกัน2ครั้งบวกร้อยบน ดังนั้นในงวดหน้าจะมีหลักหน่วยล่างอยู่2สูตรที่เข้าเลข3นะครับนี่สูตรนี้ หน่วยล่างเลข3 1ตัวแล้วก็ สูตรนี้ก็จะได้ หน่วยล่างที่เป็นเลข3อีก1ตัวนะครับ วิธีคำนวณคนละสูตรนะครับ วิ่งล่างก็จะเข้าที่เลข3นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวผมลงให้9กับ3ผลรางวัลออกที่เลข3นะครับ เลข3 03เลข9ไม่มานะครับเลข9ไม่มา เข้าแค่ เลข3ตัวเดียว วิธีคำนวณสูตรนี้ จะอยู่ในสูตรที่2ที่เข้านะครับ สูตรที่2คือสูตรที่เข้า ในสูตรวิ่งล่างตัวเดียว ส่วนสูตรอื่นนะครับ ก็มีทั้งเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ อันนี้สูตร10ล่างไม่เข้า ทีเด็ดวิ่งล่างนะก็เข้านะ ทีเด็ดวิ่งล่างที่มี2ตัวนะครับ มันชนที่เลข3นะครับ73กับ93เข้าที่เลข3ออก03นะครับ สถิติก็เข้ามาตั้งแต่ 70 นะครับ ยาวมาครับจนถึงงวด 09 แล้วก็วันนี้ก็เข้าที่เลข 3 วิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ทีเด็ดวิ่งล่างชน 2 สูตรนะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่เข้าดีทั้ง 2 สูตรเลยนะครับแนวทางก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับวันนี้ก็ไม่สามารถทำให้ท่านผู้ชมถูก 2 ตัวได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนเลขไหลวันนี้นะครับ มันก็มาแค่เลข 2 ตัวเดียวนะครับนี่วันนี้ผมก็หวั่นมากเลยรัฐบาลไทยมันมีเลข 2 โผล่ขึ้นมาเนี่ยผมก็นึกไม่ออกว่า 2 มันจะมาทางไหนนะครับ 8 8 7 2 0 3 นะครับ คือเลขที่ออกเลข 2 มาเข้าที่หน่วยบนตัวเดิมนะครับ ผมอุตส่าห์เน้น 2526 ไว้มันไม่มี 27 นะครับ เพราะธกส.นี่ออก 42 ไปเลยนะครับธกส.นี่ออก 42 ออมสินนี่น่าจะ 128 นะออมสิน 128 03 นะครับ เลข 2 นี่ อันนี้ 42 เห็นไหมครับมาเข้าธกส.หมดเลยนะครับ 42 เลขไหล แล้วก็ออมสินก็ไปเข้าเลข 2 ข้างบนนะครับ รัฐบาลไทย ก็ 8 8 7 2 นะครับ 03 03 ตัวเดียวกับออมสินเลยนะครับ เลข 2 มาอยู่ที่หน่วยบนนะครับ นี่มันก็มานะครับ เลขไหลแต่บางครั้งมันก็มาไม่ครบนะครับอย่างงวดก่อนก็เข้าแค่ตัวเดียวนะ งวดก่อนก็เข้าเฉพาะเลข 7 งวดนี้ก็เข้าเฉพาะเลข 2 นะครับ ส่วนสูตรเด่นบนนะครับ สูตรเด่นบน สูตรเด่นบนนะครับ สูตรวิ่งบนง่ายๆที่ลงให้ดูนะครับ ที่ผมลงให้ดู มันก็เข้าอยู่หลายสูตรนี่เข้า 6 7 8 9 แล้วก็ 2 3 นะครับ สูตรนี้ 6 7 คือสูตรที่เข้า 872นะครับ วิธีคำนวณตามนี้นะครับ นี่ตามนี้เลย สูตรที่เข้าคือสูตรฝั่งนี้หน่วยล่างบวก7แล้วก็ข้ามมาสูตรนี้หลุดนะครับ872ไม่มานะครับ90ก็ไม่มานะครับ872ไม่มาเข้าคือสูตร89ตรงนี้นะครับ872เข้าที่8หลักร้อยนะครับสูตรนี้วิธีคำนวณก็ตามนี้เลยนะครับคำนวณไปก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับ89แล้วก็สูตรสุดท้ายที่เข้าคือสูตร23เข้าที่เลข2 872วิธีคำนวณสูตรนี้ดูตามนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะคำนวณให้อีกทีนะครับเพราะตอนนี้ก็ใช้เวลาหลายนาทีแล้วนะครับก็น่าจะพอก่อนเอาไว้คลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับงวดนี้ก็ไม่สามารถผ่านด่านไปได้นะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันสูตรไหนที่มันเดินท่านผู้ชมก็นำไปเป็นแนวทางในงวดหน้านะครับแต่สูตรไหนที่หลุดไปเดี๋ยวงวดหน้าผมก็จะหาสูตรใหม่มาทดแทนให้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ